งานก่อสร้างก็มาพี่น้องเอ้ย <laughs> เมียฝรั่ง โอ้ โอ้ย เมื่อย เมื่อยก็เฮ็ดพี่น้องมันก็ม่วนไปเนาะออกกำลังกาย แบบว่างานนี่บ่ว่างดอกนะจะเข้าสวน น่าจะเฮ็ดไอ้ นี่แหละตัดไม้ตัดไหลเข้าป่าหาเห็ดหาหน่อไม้อีกหาเห็ดหาอันผักป่า ส่วนมากก็ ยามมื้อแลงสิได้เข้าป่าค่ะซั่นก็เข้าแต่เช้าไปหาเห็ดบัดนี้ก็เว้นข้อยก็เฮ็ดสวนพี่น้องก็เฮ็ดผู้เดียวข่อยนั่นคือเก่าล่ะพี่น้องพ่อใหญ่ไปซื้ออันนี้มาให้นี่ ไปซื้อไอ้เขาเรียกอะไรอะ เศษไม้ที่เป็นสีนะสีน้ำตาล แล้วก็ก้อนหิน ก้อนหินสวย หินขาวสีสวยนะพี่น้องโอ้แพงได้นั่นพี่น้องแพงแพงแล้วจะไปซื้อเฮ็ดหยังข่อยสิไปเก็บอยู่หลังบ้านพุ่น หลังบ้านหลายหลายหินมีแต่หินงามๆพี่น้องแบบท้ายสวนน่ะ เพิ่นว่าเจ้าสิดูไปเก็บบ่เป็นหยังข่อยไปหาเห็ดซุมื้ออยู่แล้ว ข่อยไปจอบเบิ่งเห็ดข่อยแล้วข่อยก็เอาใส่มามือละคุพี่น้อง ข่อยบ่ได้ไปถือดอกข่อยก็ใส่รถเข็น ขาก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 ลากลากมากลางป่าข่อยนั่นพี่น้องข่อยก็เฮ็ดไปเนาะ แบบว่าอันใด พอซอยได้ก็ซอยไปนะพี่น้องเฮ็ดไปนะตื้มไปสิเอามาใส่พูนเอามาใส่ตรงกลางนั่นหินนั่นพี่น้อง แต่ว่าหินซุ่มนี่ก็สิตกแต่งนำต้นไม้นะพี่น้องเออหินขาวเนาะ โอ้ย นี่ข่อยก็เอาต้นอันนี้มาปลูกต้นหวานเศรษฐีให้มัน อ้อมไปโลดเศรษฐีนี่มันเป็นไอ้เศรษฐีอ้อมไปโลด <laughs> เฮ็ดบ่ทันได้แล้วพี่น้องฮ้อนมื้อนี้เอา บ่มีแดดแต่ว่าเอาขนาดที่ต้นไม้ปกตินี่ บ่เคยฮ้อนได้พี่น้องแต่มื้อนี้อากาศมันแบบ มันฝนจะตกเนาะเขาพยากรณ์แบบอากาศเอาก่อนฝนสิตกนะมันบ่เป็นอากาศฮ้อนดอกพี่น้องอากาศเอาอบอ้าวนะไม่ใช่อากาศร้อนอากาศอบอ้าว บรรยากาศก่อนฝนจะตกจังซี่นะเห็นบ่ลมตึงๆมาแล้วบ่มาก็เย็นช่วยหลุด <laughs> เมื่อยพี่น้อง เมื่อยนำอากาศมันฮ้อนเอ้ยมันเอาหั่นล่ะ มันเอาหั่นเนาะถ้าเป็นบ้านเฮาก็เขียดน้อยสิออกเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาสอนเขียดน้อยทันแล้วนำบ้านเฮาสมัยเป็นเด็กน้อยว่า แต่ว่าซุมื้อนี้สิกินสัตว์อิหยังข้อยก็บ่กินแล้วพี่น้องอันที่เป็นๆน่ะข้อยเลยโตนมันเพราะเฮาได้อยู่กับสัตว์หลายเฮาก็เลยเป็นจั่งซี้เนาะเออเฒ่าเนี่ยเฒ่ามากก็คิดไปจั่งซั้นนะพี่น้อง เออโอ้ย อันยามมื้อแลงมาจักหอม หอมดอกอีหยังข้อยบ่ทันได้ถามพ่อใหญ่อยู่หอมหอมคัก หรือมันดอกอันนั้นบ่นั่นๆๆอยู่ทางโกดังนั่นบ่วะ มันหอมอย่างมากเลยนะพี่น้องหอมแบบหอมลั่นจวนเหมือนอยู่ในป่าเหมือนผู้ใดหูจักดอกเมียดเนี่ยพี่น้อง ถ้าผู้ใดสิเล่าแน่ข่อยก็สิหูจักทางยโสร้อยเอ็ดอีหยังสิหูจักนะ ทางข่อยพุ่นละ นั่นล่ะดอกเมียดแม่พี่น้องดอกเมียดดอกอีหยังนะฮะดอกปีบดอกห้างอีหยังไปประมาณนั้นนะที่ยำอยู่น้ำหน้านะอยู่น้ำโขกน้ำหน้ายำดำหน้าขึ้นนะหอมหวดหวดมากนั่นพี่น้องนี่ละ นี่ละหอมหอมตรงหน้าข่อยจักเป็นต้นอีหยังดอกมันเป็นพวงย่อยๆลงมาแหม หอมคือหยังนี่ จักเป็นดอกอีหยังเมื่อวานนี่เปลี่ยนสาน้ำแม่พี่น้องโอ้ยเห็นน้อยๆนี่บ่พี่น้องอันสามองค์อันเป่งใส่3 ชั่วโมงเนี่ยนี่พี่น้องโอ้โห บ้านนี้พอเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้อง พอเปลี่ยนน้ำแล้วปุ๊บอันนั้นแม่พี่น้องเขาเรียกอะไรล่ะ ไอ้ นั่นน่ะ อีหยังข่อยคิดว่าออกเดี๋ยว อัน แมวโอ้ยเนาะภาษาแมวก็คิดบอกว่าสิเว้าหยังหาไม่บอกอันแมว แมวละว่ามาสุคืนพี่น้อง เมื่อคืนนี่หลายเป็นฝูงพี่น้องประมาณ7 โตว บัดนี้เนาะกับไอ้ตัวแรกคูนล็อกคูนแรกคูนไอ้นี่ตัวเหมือนในรูปนี่พี่น้องนี่ นั่งเขาเมาเนี่ยนี่แหละพี่น้องนั่งตรงนั้นตัวเท่า หมาน้อยนี่พี่น้องใหญ่ก็หมาน้อยอยู่ ไอ้นี่บ่วงตาเพิ่นเป็นคือจังไอ้ตัวอย่างนี้ตัวอย่างนี้น่ารักนะพี่น้อง น่ารักมากเลย ก็ผู้ใดสิอยู่ในป่าเขาสิเห็นสัตว์ชนิดนี้นะพี่น้อง แล้วทีนี้เขาจะมานั่งกินน้ำ มานั่งกินน้ำในถังนี่พี่น้องในอ่างนี่ ในสระนี่โอ้ยข่อยก็ดีใจหลาย ข่อยอยากให้สัตว์นี่แหละจุดประสงค์ของข่อยคือว่าอยากให้สัตว์มากินเราจะมีแมวแล้วก็มีนกยวงไก่งวงไก่งวงแล้วก็นกแล้วก็กระรอกแล้วก็กระต่าย แล้วก็แรคคูน พอดซ้ำก็มาบางคืน พอดซ้ำนี่เขาสิมากับลูกเขาเป็นพุ่มเป็นพวงมาพี่น้องโอ้ย มันหนาเบิ่งนะกลางคืนนะพี่น้องแต่ว่าพ่อใหญ่นี่บ่ ตีหนึ่งเพิ่นบ่พาได้นอนเพิ่นสินอนประมาณตีหนึ่งทุกคืนนะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นบัดทีนี้เนาะเพิ่นก็สิมาอันเพิ่นก็บ่อยากปลุกข่อยเพิ่นก็ถ่ายรูปจากกล้องไอ้วงจรปิดน่ะถ่ายจากหันมาอีกที่นึงหั่นนะเพิ่นขี้คร้านกอให้ฟังให้เบิ่งหั่นนะเพิ่นก็ถ่ายมาจาก กล้องนั่น เอามาให้ข่อยเบิ่งยามมื้อเช้าอีกนะพี่น้องโอ้ย เฮ็ดจังให้ข่อยอยากเห็นนะตาฮักหลาย พุ่นน่ะสอดจงโปงพุ่นน่ะพุ่นถนนพี่น้องพูนไกลๆพุ่นล่ะ อัน อาทิตย์หนึงล่ะบ่ได้ไปหน้าบ้านพี่น้องมัน กลัวสิคาบขึ้นขาย เคลือบคาน ไปได้เนาะพี่น้องเนาะจากหลังบ้านมากลางบ้าน นี่ตอนนี้ติดอยู่หลังบ้านกับกลางบ้านบ้านนี่ไปหน้าบ้านถ้าไปหน้าบ้านก็ไปเป็นอาทิตย์พุ่นละ 3-4 มื้อจังสิลบมาทางพี่อีกนะพี่น้องส่วนสิลบมาทางนี่ก็งานก็หลาย เว้าสิฟังเว้าล่ามไปทั่วนะพี่น้องฟังไปโลดเด้อ โอ้ย ฮ้อน อ้าวอ้าว บรรยากาศอ้าวอบอ้าว หาไต่เขียดพี่น้อง ค่าเนี่ยมันบ่มีแดดทนล่ะพี่น้อง ยันนี่มันแดดบ่ถึง <laughs> แดดไม่มีไม่มีแดดนี่เบิ่งที่ละพี่น้องสวนข่อยละ ปกติท่านตะวันถ่วมหัวถ่วมหางแล้วบัดนี้แดดเขาก็ไม่ถึงมันก็ได้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ผักก็ต้องย้ายใหม่เบิดพี่น้องใส่การมันเสียหายหมดเลยเอาลงแล้วทีนี้มันเสียหายมันกินไม่ได้เพราะว่าเอ้ยมันอะไรนะ มันไม่โตมันไม่มีแดด เขาก็ต้องวางแผนไหมว่าปีหน้าฉันจะไปปลูกที่ไหนอะไรประมาณถ้าจะปลูกปีนี้นะมันทันนะพี่น้อง ทันนี่จะปลูกตรงนี้ยังได้เลยเนี่ยแต่ว่ามันเฮาจะจัดเป็นสวนยอมแล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้ มันก็เลยแบบโอ้ย ไม่ทันเลยว่ะ มันมีงานเยอะมันก็เลยทำไม่ทันถ้าจะทำมันก็ได้อยู่นะแบบงานอื่นไม่ต้องเอาไปเฮ็ดแตาสวนผักกันสิโอ้โห งานอื่นก็งอกขึ้นโลดแล้วนะพี่น้องเนาะงานเยอะ เฮ็ดบ่ทันอีก นี่ก็ยังต้องได้ตัดหญ้าตัวในบ้านแล้วต้องเล็มอยู่นี่ซะก่อน เล็มออกซะก่อนตัวนี้ค่อยสิเฮ็ดได้ โอ้แล้วเนาะ นั่งแต่ก็ถอนหายใจไปอันนี้นะ อันนี้ดอกลิลลี่ดอกลิลลี่ยังไม่บานเหรอ ดูจีให้แม่ดูจี ถ้าบานเขาจะสวยมากเลยนั่นสีขาวบ้างเนี่ย โบตันข่อยเลยบ่บานอีกเลยพี่น้องบักหลายเป็นตุ่มบักหลายบานเที่ยเดียว แล้วก็เงียบหายไปเลย ย่างผ่านเส้นเสือแหงห้องแปดแปดดูบักหาจอดบักกะบักแกกมันแหงห้องน้ำอยู่ <laughs> แม่เพิ่นก็มาย่างดูคัก ย่างเว้าไปเฮ็ดคลิปไปนะพี่น้องมันก็เลยถือโอกาส คนทำคลิปอะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องพูดต้อง บรรยายไป เห็นงานจะเป็นลม สิเฮ็ดให้มันแล้วก่อนแลง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงแลงแล้วล่ะ ฝนพยากรณ์ว่าฝนสิกำลังมาว่าซั่น กำลังยามใดน้อ มันลมตึงตึงมา หรือว่าสิเข้าไปจอบเห็ดก็บ่จัก ว่าสิเข้าไปจอบเห็ดในป่าพู้น ป่าเลิกๆ พู้นพี่น้อง สิเข้าไปก็บ่จัก หรือว่าสิเฮ็ดสวนแล้ว จักว่าสิเฮ็ดหยังพี่น้อง มีสองมือฟางหน้าฟางหลังอยู่ได้อยู่ <laughs> ปานผีบ้า ฟังว่ากูสิเฮ็ดหยังแน่น้อ ฟ้าวฟังคักซัวว่าสิเฒ่ากว่านี้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ 40 กว่าเนาะ 43 44 ปีแล้ว ก็ยังฟังปานนี้ ซัวสิเฒ่าปานนี้ก็สิบ้าคักกว่านี้อยู่เด้นี่ <laughs> ปานพ่อข่อยนี่ โอ้ย ลูกบอกว่าบ่ให้ไปนา แฮงไป แฮงเฒ่าแฮงไป แฮง แปลว่าห้ามก็บ่ฟังผู้เฒ่า บัดนี้ก็เลยกลับมาคิดว่า โอ้ย ขนาดเพิ่น เฮาบอกเพิ่นให้เพิ่นอยู่ เพิ่นก็ยังบ่อยู่ บัดนี้เบิ่งเจ้าของ กลับมาเบิ่งเจ้าของ ขนาดแค่ 40 กว่าเนาะ ไผบอกยังบ่ฟัง พ่อใหญ่บอกยังบ่ฟังเนาะ ผัวบอกก็ยังบ่ฟัง ยังเฮ็ดดันทุรันทุรายเบิ่งแหน่